เรามาติดตามชมเชียร์กันต่อนะครับในครึ่งหลังของเกมที่2นะครับ อาโปบ้านทองหยอดนะครับ กับซีตัส
สนามที่ 1
วัดสิงห์ BC ครับ
อาโป
นี่เป็นครั้งแรกที่อาโปเจอกับซีตัสนะครับ เชียร์อาโปนะครับเชียร์ซีตัสนะครับเชียร์ทั้งคู่เลยครับ ช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกครับ สวยครับอาโปยังไหวอยู่อาโปไหวไหมอาโปยังไหวซีตัสเปลี่ยนทาง เยี่ยมมากครับได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ สุดยอดครับ หลายไม้มากครับลูกนี้สุดยอดมากๆครับ ชื่นชมนะครับซีตัส พรณชาส้มจีบางขุนเทียนนะครับ อาโปก็เต็มที่จริงๆครับบ้านทองหยอดครับ วันนี้คือรายการวันที่4นะครับของ การแข่ง นี่ฮะรายการนี้เลย 11 ถึง 16 2024 วันนี้วันที่ 4 แล้วครับ เหลืออีก2วันมาลุ้นกันว่าจะถึงขึ้นโพเดียมในเลเวลไหนหรือจะไม่ได้ขึ้นรอติดตามครับมาชมกันต่อนะครับ 19-17 ครับ เปลี่ยนส่งครับ 18-19 ครับอันนี้คือครึ่งหลังของเกมที่2ครับเกมแรกซีตัสชนะไปนะครับ ซีตัสดักทางถูกครับอาโปนี่ประสบการณ์ครับ อ่านเกมไม่ถูกครับ 19 เท่าครับทุกคนครับ ชมเต็มๆในช่องของโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับทุกช่องทางครับ โอเค Challenge Coaching Athlete Family ครับ ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ ปุ๊บยังได้อยู่ครับอาโปออกครับ โอเคปิดเกมได้ครับ ขอบคุณนักกีฬาทั้งสโมสรบ้านทองหยอดนะครับน้องอโปนะครับแล้วก็วัดสิงห์ดีซีครับ ลุ้นกันมากครับ ลุ้นกันมากครับ
หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 19 ปี เกมที่ 19